CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ช่วงนี้ skin ฟรีแบบเท่ๆมันต้องเล่นกันหน่อยเลยมาสำหรับ Arduin offlane นะครับ ก็มันไม่มีอะไรมาก หยิบก่อนเจอแก้ทางนะครับฟอร์เรนติโนมันออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเกาะไฟให้เพื่อนๆครับมันอารมณ์คล้ายๆเราเล่นริกเตอร์ในการที่อยู่ใน offlane เอามารับแค่ฟอร์เรนในเลนครับแบบ แค่ไม่ขอไม่ตายก็พอ โอเค พลังแฝงผมเอาริโกสมาเล่นกับไกอาเกมนี้นะ เดี๋ยวดูว่าผมจะออกอะไรบ้างนะฮะ ก็ตามมีน้ำเกิด ตามมีน้ำเกิดนะครับฟอร์เรนติโน เบื่อหน้าแม่งชิบหาย เล่นตัวอื่นไม่เป็นแล้ว เอาดาวอย่างเดียวเลยเล่นตัวอื่นไม่เป็นแล้ว <laughs> ก่อนนั่นแหละครับมันก็จะมี ตัว meta นะอยู่ตลอดไป เฮ้ยตัวนี้ก็เท่เท่พอๆกับหุ่นยนต์เลยนี่ ทางนี้จะเก็บดอกใช่ไหมแล้วเผา burn ไป burn เหมือนเพื่อนจะมาเลยสองก่อนนะครับแล้วก็ skill หนึ่งรอ stun กลับแล้วโดนด้วยแล้วตี ลำมาลำกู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  โอ้ยมันไปเด้งโอ้โหมันเข้าตัวอาญามาเกี่ยวกู เอาเรื่อง นี่เชิงชิบหายแล้วว่าไอ้ฮะชิบหายแล้วกูเจอฟอเรนโน่อย่างงี้ไม่เล่นด้วยดีครับ ไม่เล่นด้วยนะครับฮัทไม่เล่นด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนผมมาแล้วนะครับเฮ็ดน้องชาย เรียบร้อย ปึ๊บปั๊บโอ้โห ไล่อยู่ดีครับเพราะว่า skill เราแรงอะครับ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมตาม รองเท้าเกาะเลยนะผมเอามารับแค่ฟอเรนนะครับ ไม่ทันนะ ชิบหายแล้วน้องๆน้องๆไม่มีอติด้วย ไม่ไปยันตีอะ ตัวนี้ไม่ดีด้วย ตันให้อะมานี้ ตัน ออกยาวออกยาวออกยาว โอเคเรากลับเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเกาะไฟเอาไว้ตัดเลือดก่อนเลยนะครับการตัดเลือดเกาะไฟ เพื่อนๆจะต้องยืนใกล้ๆนะครับเพื่อนๆจะต้องยืนใกล้ๆนะ เห็น อ๋อตรงนี้เกาะไฟของผมยังไม่ทำงานนะเดี๋ยวรอเกาะไฟเต็มมาก่อนนะมันจะมีออร่าของเกาะไฟนะครับ นั่นแหละก็ยืนใกล้ๆ กี่เมตรของ RV ก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมไม่ค่อยได้อ่านจะได้พวกกี่โมงกี่เมตรนะครับก็ยืนแม่งใกล้ๆเสียดสีไปเลยสำหรับตัวของแทง มาแล้วก็แทงออกตัดเลือด ก็ช่วยลดแบบ บางทีเมดแม่งไม่ออกตัดเลือดสักทีมันมีนะเกม ก็บางที เรียกได้แม่เขาก็จะไม่ค่อยชอบจะออกกันนะครับแล้วก็แบบ ได้แล้วจบปัญหานะครับ ลำปุ๊บไม่โดนนะ skill ไม่โดนแบบนี้ไอ้ฮาร์ดก็ไม่โดนเหมือนกันแล้วยก stun โดนเผา burn ไปพี่เบิร์นแล้ว <laughs> ในเมื่อตัวเราแก้ตัวเราแพ้ทางนะครับ เราก็ต้องมีเพื่อนมาช่วยลุมกันหน่อยแม่ ถ้ากูเล่นอาร์ดูอินชนะฟอร์เรน 1-1 นะกูไปแข่งแล้ว ไม่อยู่หรอก
Slayer has been defeated.
Challenge me. The title of world's best.
An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep เรียบร้อยครับไปแล้วก็ขึ้นไปเติมปึ๊บเพื่อน ช่วยเพื่อนนิดหนึ่ง เฮ้ยทำอะไร carry ตัวน้อยผม carry ตัวนี้ตัวน้อยทางซ้ายสินะ เสียล้างด้วย ฮีฮี เฮ้ย ทางนี้ ตีหนึ่งที ด้านในหนึ่งทีเหมือนจะไม่มี ulti นะครับเหมือนเขาจะใช้ไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ บักลอง บักลองกูเอาสุด ปากก็ให้ ตันในอีกทีน้ำหน่อยลอริออนน่าจะตามมานะฮะ จะได้ทั้งสองตัวเลย บัฟฟ้าก็อยากจะได้แต่ตอนนี้ carry หรือว่าป่าเขาเนี่ยเกิดแล้วผมอาจจะตีบัฟฟ้าช้าแล้วก็โดนล้านไปได้นะครับกูโดนบ่อยครับกลับดีกว่า <laughs> กลับดีกว่า ผมว่าต้องมีคนไปช่วยเทลแล้ววะ อันนี้นั่นแหละมันเป็น support ที่แบบขึ้นหัว ชาวบ้านนะครับ ไม่ทัน ช่วยไม่ทัน กูชิบหายไว้ด้วยเนี่ยชิบหายไปวอดเลย โอ้ยไม่ทันว่ะ ก็ได้ดันบ้านเรื่อยๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะได้บัน ดันบ้านเรื่อยๆครับ เฮ้ยมือแทงเกินเอาดีแล้วมากันแล้วครับ เทพแห่งกอปเลน จะตายอยู่แล้วตัดเลือดด้วย มึงเอากูสุดเกิน เข้านะเมื่อกี้ผมเข้านะครับ เมื่อกี้ถ้าโมเลนพลาดเมื่อกี้ผมเข้านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของไกอาร์เซนดาที่ผมบอกว่าผมจะเอามาเล่นคู่กับรีโกรสนะครับให้ตัวของ Arduin เนี่ยมันเด้งเลือดได้ดีขึ้นนั่นเอง มาเลยครับชิ้นต่อไปผมจะเอาเป็นล็อกชิลเลยแล้วกันนะครับ ไปหมูเฮา มันตีดาร์สเลเยอร์แล้วหมูเฮา ช้าละ ไม่ถึงว่ะ ผมต้องออกก่อนเลยฮะตอนนี้ carry เขามาเติมด้วย สวยแล้วไลออน ไม่มีจังหวะให้เข้าต่อนะครับแต่ว่ามี jungle ที่ได้หลุดเดี่ยวโรนัลโดมาตรงกลางแต่ว่าต้องฉีกออกไปก่อนนะครับสำหรับตัวของผีเสื้อ เนี่ยแล้วทิ้งเพื่อนนายไว้ครับเพื่อนกลายเป็นผีเสื้อไปแล้ว เรื่องราวของเอรันดอร์นะครับเพื่อนกลายเป็นผีเสื้อ ตัน ใครจะเอามันลงมาเนี่ย กูจะเอาโตโร่แล้วด้วย <laughs> จะเอาโตโร่แล้วด้วยไปครับเราเคลียร์เลนกันก่อน เดี๋ยวเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะ เสียเปรียบมานานละ เหมือนจะหลุดเดี่ยวหรือเปล่าแล้วฟอเรนต่อดอกได้ด้วยเมื่อกี้เห็น จ่าแต่ว่าโอ้โหยังมีอาญาคอย save บนหัวครับ เฮ้ย มึงจะบังกูทำไมเนี่ย ไอ้ขี้ม่วง เอาไม่ตายด้วยพี่ชายถอยเลย พุ่มสองตัว กลัวที่ไหนอะน้อง มาดิมาดิมาดิมา ช่วยได้ พี่ชายวายไม่ตายนะครับไม่ตายนะครับไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะครับ และได้ไปด้วยนะสำหรับตัวของโตโร่แล้วไป shutdown ไปเลยครับ support อะไรวะ shutdown อย่ารอดออกไปได้นะสำหรับตัวของเมดมึงอะไรกันนักหนานี่มาเกมตามป่ะเพื่อนๆผมจะดูตัวกูสไลด์โคตร bug <laughs> ล็อกชิวล็อกชิวไปกันที่เมลอเพย์เลยครับผมว่า ต้องแทงให้เพื่อนหน่อยละ ไอ้นี่มันยิงกูบ่อยแล้ว รู้ว่าตัวแบบผิว เก่ง ทุกเมตากูไม่เคยเห็น ไม่เคยไม่เห็นหน้ามึงเลย ก่อนจะเข้าไฟก็กด2ไปก่อนก็ได้นะ กด2 ulti skill 1 ulti อะไรอย่างงี้แล้วแต่
Holy Dragon has been defeated.
มังกรว่ะ ไปเดี๋ยวเราลุยอยู่แล้วก็พยายามหาเงินนะครับ เมื่อเกมตามมันก็ต้องพยายามหาฟาร์มคืน คลิปมันจะดันมาเรื่อยๆนะเราก็ได้เงินนะครับเว้นแต่เราก็อาจจะการป้อมไม่ได้พลาดในเรื่องของการป้อมมีแค่นั้นแหละ ผมตันไอ้แครี่จะตัน3โอ้โหต้องเสียล้างไปเลยครับตอนนี้เขาเสียล้างไปแล้วเพื่อนดอริออนยกให้เลยครับเห็นว่าเสียล้างตัดเลือด กูตัดมันอยู่ มันเข้ามาใกล้ๆมันก็ตัดแม่งนะครับ และผมจะเข้าตัวสตันตรงที่ โอ้โหมึง กูไม่ติดลูกกูก็ติดลูกมึงเอาดิ โอ้โห ไม่ตายด้วย หรือว่ามันตัวเป็นแก้ทางพวกอาดูอินมาลูกแม่งอะโคตรน่ารำคาญเลยว่ะผมก็ติไม่เอาสวยครับ <laughs> ตัวแก้ทางอาดูอินอันดับหนึ่ง ลูกโกวาล่า ไม่ไงกระโดดทันพอดีครับตรงปู่ ตัดเลือดกูตัดมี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 ตัดได้เลยน้อง มีตัดอยู่ใกล้อยู่ใกล้ไหมลำตัดลำตัดลำตัดดิลำตัดข้าวหลาม ทุกทีวงในก็โดนนะครับ อย่างน้อยฟันเนี่ยมันต้องลำอยู่แล้วนะมันก็เข้าใกล้อยู่แล้วนะครับ กลับเฮ้ยโอ๊บมา เอาอันนี้ก่อน กูหลายทีแล้วหลายทีแล้วลูกมึงอะ
You have defeated an enemy.
เอาดิ เอาดิ เอาดิไอ้หนุ่ม ชิบหายแล้วรีบๆเก็บรีบๆ
You have been defeated.
ไอ้ยา
ของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้มึงเก่งจริงยอมรับ มาถึงโค้งสุดท้ายครับ14 นาที เอาแล้วแล้วต่อดอกโอ้โหต่อคีบต่อดอก มีตัดนะครับมีตัดนะครับมีตัดนะครับดูหัวเนี่ยดูบนหัวเนี่ยเมื่อกี้มันแบบหัวใจแตกสลายอะ ทำหน้าที่แทงให้เพื่อนด้วยนะครับเกมนี้ก็ พยายามมาเปิดพุ่มให้เพื่อนนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นคู่รักอยู่แล้ว เข้าใจ carry เล่นยากแต่ผมต้องเปิดพุ่มไว้ก่อน หลังมานะ ลูกเมื่อกี้ติดอะไรนะ อันติกูแม่งไร้ผลเลยดิ เอา
Enemy has been defeated.
จะทนไม่ไหวแล้วนะโกบาน่า กูจะไปก็ไม่ได้ไปดิ เหมือนตั๋วขึ้นบินกูดีเลยอ่ะกูโดนอย่างเงี้ย ไป ตาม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  กลับมาเพื่อนสวยตันให้อีกที เรียบร้อย ตามสุดตามสุดไอ้ลองเชิญลองเชิญลองเชิญลอง ตัน วอลสุดมึงหลายทีแล้วลูกมึงอะ หลายทีแล้วลูกมึงอะ โอเคพี่ไปเลยไปเลย อยากทำอะไรพี่ไปเลย <laughs> วิแรงจังอ่ะกูมีไก่อาจริงไหมเนี่ย มีการเวทจริงไหมครับพี่
Half drunk, I look at my full head of white hair,
แล้วก็มากัน
unwilling to grow old.
มาดูให้นะครับ
So sure.
ผมดูทางนี้อ่ะนายไปดูโน้นจบ สองทางสองเว สวย
The title of world's best that you seek
เอ๊ะถอยยาวครับเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าครับ
Beings and mystics to deceive the world.
วางระวังเดี๋ยวพุ่มมีหรือเปล่า ดูแต่ล่างเลยครับ เหมือนจะ เคลียร์คีปสุดเลยนะตรงนี้ไล่ ให้มันกลับ เหมือนจะหลุดเดียว โอ้โหมึงเอาลูกมึงออกไปจากชีวิตกูที เมื่อตายดีแล้วลูกมึงอะ เดินไม่ก็ไหวไว ตายดีแล้วลูกมึงอะ ตัดแล้ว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 พี่น้อง หมดปัญหาการตัดเลือดครับ ไอ้แก่ มึงเก่งมากใช่ไหมแผ่นนี้ไอ้แก่ โอเคประมาณนี้ฮะโอ้โหเหนื่อยกันแล้วเนี่ย กูละเหนื่อยกูเจอตัวเมตากูละเหนื่อย โอเคครับประมาณนี้นะครับตัวพวกตัวแท้งอันนี้ก็สามารถออกแบบ ออกก่อไฟแล้วมาตัดเลือดได้นะครับเอาไว้คล้ายเราเล่นลิกเตอร์มาชนเลนกับไอตัวของฟลอเรนติโนอะไรประมาณนี้ครับก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นานเหลือเกินน่ะ
The world is like a blade,
ขอดูก่อนนะผมไม่ค่อยได้ดูโคตรเท่น้องโอ้ยแทงไป38
sometimes curved.
damage ก็มีอ่ะ สุด